สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่บ้านขี้เหล็ก ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ชุมชนบ้านขี้เหล็กเป็นชุมชนขนาดเล็กครับ มีประชากรอยู่ประมาณ 510 คน และมีครัวเรือนอยู่ประมาณ 122 ครัวเรือน โดยมีโรงเรียนประถมศึกษาอยู่แห่งหนึ่งครับ ชื่อว่าโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนอยู่ประมาณ 30 กว่าคน เปิดสอนตั้งแต่ป.1 ฮอดป.6 ครับ และบ้านขี้เหล็กมีวัดอยู่วัดหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนบ้านขี้เหล็ก นั่นก็คือวัดป่าบ้านขี้เหล็ก จุดเด่นของชุมชนบ้านขี้เหล็ก คือเป็นบ้านที่ยังมีต้นไม้ใหญ่ๆ ครอบคลุมบริเวณภายในหมู่บ้าน และภายในวัดป่าบ้านขี้เหล็กก็ยังมีต้นไม้ใหญ่ๆ ยังหนาแน่นเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชุมชนบ้านขี้เหล็ก ก็คือเป็นบ้านที่มีแปลนบ้านสวยงาม เป็นตาหมากรุก จากภาพท่านสิเห็นชุมชนบ้านขี้เหล็ก มีถนนคอนกรีตตัดผ่าน เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมตามหมากรุก ซึ่งถือว่าเป็นแบบแปลนบ้านที่สวยงามอีกชุมชนหนึ่งเลยทีเดียว และนอกจากชุมชนบ้านขี้เหล็กจะมีถนนภายในหมู่บ้านสวยงาม ยังเป็นชุมชนที่มีถนนลาดยางออกไปถึงถนนหลักคือถนนเส้น 226 สายอุบลศรีสะเกษ ระยะทางบ่ถึง 5 กิโลเมตร และนอกจากนี้ถนนลาดยางเส้นหลักเส้นนี้ยังเป็นถนนเชื่อมระหว่างตำบลโนนสังกับตำบลหนองหัวช้างอีกนำ ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงามของชุมชนบ้านขี้เหล็กมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ เพื่อบางท่านที่เกิดอยู่บ้านขี้เหล็ก และไปทำมาค้าขาย ไปทำมาหากินอยู่ต่างจังหวัด ต่างประเทศ ได้เห็นภาพแล้วสิได้ระลึกนึกถึงบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ มีโอกาสสิได้กลับมาเยี่ยมบ้าน หรือมาซอยชุมชนบ้านขี้เหล็กพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ ที่นี่บ้านขี้เหล็ก ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ